เป็นกล่องจุ่มที่น่ารักที่สุดตั้งแต่เคยแกะมา กับน้องเปาโอ Baby Goodnight
มาม่าได้มาจาก Top Toy Official Store
แค่กล่องก็น่ารักแล้วว่าน้องก็จะมีทั้งหมด 6 แบบ1 secret นะคะ แล้วเขาก็มาพร้อมกับ accessory ด้วย
อยากเห็นตัวจริงแล้วว่าไปแกะกันเลย รอบนี้นิลินต้องได้ secret
จุ่มเลยหลับตาเลยค่ะ อุ๊ย ออกยากต้องเป็น secret แน่เลย
นิลินคิดว่าของนิลินเป็น secret แน่เลย
ไม่ใช่อะของมามา
อุ๊ยมาแล้ว
อุ๊ย
อุ้ยนิลินได้สีม่วง
มามาได้สีเขียว ของมามาชื่อ Cradle Baby นะคะ มาพร้อมผ้าปิดตาแล้วก็จุกนมด้วยค่ะ
ของนิลินชื่อน้อง Bubble Baby มีที่คาดผมแล้วก็มีจุกนมค่ะ
น้องน่ารักมาก ใครสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ
มาแกะกล่องถัดไปกันเลยค่ะ อุ้ยของมามามีหมอนด้วย น้อง Starry Baby นะคะ มีหมอนด้วย
ของนิลินน้อง Milk Baby นะคะน้องใส่หมวกน่ารักมาก
และนี่คือ2กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ
Secret จงมา1 2 3 secret
1 2 3 secret อุ้ยมาได้สีชมพูน่ารักมาก
นิลินได้สีเหลือง
ของมามานะคะ น้อง Sweet Baby ใส่หมวกแล้วก็มีหมอนด้วยนะคะ น่ารักมาก
ของนิลินนะคะเป็นน้อง Sleeping Baby นี่ค่ะมีที่คาดหูด้วย และดูความชุดนอนคือน่ารักมากขอยกให้เป็นกล่องสุ่มที่น่ารักที่สุดแห่งปีคอนี้ต้องมีบอกเลยห้อยไปไหนใครก็ต้องหันมอง
ใครอยากได้กล่องจุ่มน่ารักน่ารักแบบนี้ ต้องไปกดติดตาม Top Toy Official Store ไว้แล้วนะ